ตอนที่ สามสิบสอง รจนาเลือกคู่ เสือน้อยก็คิดอะไรได้นิดหน่อย แต่ก็ช่างมันเถอะ เขาจึงยื่นมาลัยข้อมือที่เตรียมมาให้เธอ พร้อมพูดขึ้นว่า เราตั้งใจเลือกมาให้เลย เขาก็อธิบายว่าทำไมไม่เอากุหลาบให้ ทำไมต้องเป็นมาลัยข้อมือด้วย โดยยังไม่ต้องรอแฟนสาวถาม เสือน้อยก็เล่าให้เธอฟังหมดแล้ว และก็อยากให้เธอรู้สึกเป็นคนพิเศษ เหมือนตอนที่นางรจนาเสี่ยงทาย พอเธอได้ยินก็ยกยิ้มมุมปาก พอจะเข้าใจที่เสือน้อยเล่ามาบ้าง ส่วนเธอก็คุยกับเขาอยู่ครู่หนึ่ง แต่ไม่ได้มีแก่นสารอะไร ที่เรื่องชายหนุ่มรุ่นพี่ เสือน้อยก็ไม่ได้ถาม ก่อนที่จะแยกย้ายไปเข้าแถวของตัวเอง วันแห่งความรักจึงเต็มไปด้วยสีสัน แทบทุกคนในโรงเรียนต่างมอบของแทนใจให้แก่กัน ใครคนไหนหล่อหน้าตาดีก็จะมีสาวๆเอาสติกเกอร์มาแปะให้ โดยเฉพาะพวกรุ่นพี่ผู้ชายม.ปลาย มันเป็นปกติมากที่รุ่นน้องสาวๆมักแอบชอบรุ่นพี่ม.ปลาย รุ่นพี่ผู้หญิงก็เป็นเช่นเดียวกัน ทางโรงเรียนจะห้ามก็ห้ามไม่ได้ จึงคิดว่าคล้ายเป็นวันปล่อยผีไปวันหนึ่ง เพราะเทศกาลหรือวันแบบนี้มันไม่ได้มีทุกวัน เพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น ในตอนเที่ยงก็คือช่วงเวลาแห่งการวิ่งไปมาของกลุ่มเด็กสาวมอต้น รุ่นพี่คนไหนหล่อก็จะพากันไปกรีดกราด เฮโลพากันไปติดสติกเกอร์ ซึ่งเสือน้อยก็มีคนมาติดบ้างเล็กน้อยสองสามดวง ที่น่าสนใจก็คือไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเพื่อนๆในกลุ่มนี่แหละที่ผลัดติดให้กันเอง มันช่างชีช้ำเสียเหลือเกิน ถ้าเดินออกจากโรงเรียนโดยเสื้อผ้าเอี่ยมสะอาดหมดจดแบบนี้ คงได้อายกันแย่ ด้วยเพราะกลัวอาย กลุ่มเด็กหนุ่มจึงได้ปลอบประโลมตัวเอง ด้วยการผลัดกันติดให้กัน เพื่ออย่างน้อยจะได้ให้คนอื่นรู้ว่า กูก็มีคนสนใจนะเว้ย และส่วนมากมักเป็นผู้ชายตกกระป๋องแบบพวกเขาทั้งหลาย พอเห็นเหตุการณ์ดังนี้จึงตั้งความหวังว่า พอขึ้นม.ปลายก็จะต้องมีคนมาติดให้พวกเขาแบบนี้ด้วย และต้องเอาดีสักทางให้ได้ พวกเขาลอบกู่ร้องในใจ ตอนกลางวันของกลุ่มเหมือนฝันกับมะปราง ทั้งคู่เรียกได้ว่าเป็นตัวดึงดูดสายตาชั้นเลิศ สติกเกอร์บนเสื้อติดจนแทบไม่มีที่ว่าง แล้วมะปรางก็โทรนัดรุ่นพี่คนสนิทมาหา จากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันหวานแหววทำเอาเพื่อนๆในกลุ่มแซวอิจฉากันยกใหญ่ จนกระทั่งเธอมอบมาลัยข้อมือที่เพิ่งได้มาให้กับรุ่นพี่คนนี้ แล้วยังไม่ลืมเล่าเรื่องราวของนางรจนา พอกลับมานั่งรอบกลุ่มกับเพื่อนแก๊งนางฟ้า ทุกคนก็แซวกันนิดหน่อย มีเพื่อนถามขึ้นว่าเธอจะเอายังไงกับนายเสือน้อย เพราะเหมือนว่าเธอจะสนอกสนใจพี่ทอนมากกว่า ตัวของเหมือนฝันเองก็พยายามฟังอย่างตั้งอกตั้งใจด้วยเช่นกัน เธอก็สารภาพว่า พอลองได้คบดูแล้วเหมือนจะชอบพี่ทอนมากกว่า ส่วนเสือน้อยพอได้คบสักพัก ก็รู้สึกว่างั้นๆ ไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนอย่างพี่ทอน ถ้าไม่ชอบก็บอกเลิกมันไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา เพื่อนในกลุ่มแนะนำและโน้มน้าวเธอ โดยเฉพาะเหมือนฝันที่เป็นคนเชียร์ให้ทั้งคู่จีบกัน จนเธอตัดสินใจได้ว่าจะบอกเลิกกับเสือน้อย เธอยังจำข้อตกลงของทั้งคู่ได้ ถ้ามันเป็นไปได้ด้วยดี พวกเราก็คบเป็นแฟนต่อไป แต่ถ้าคบแล้วดูเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามะปรางเกิดมีคนใหม่ที่ถูกใจมากกว่าเรา ก็ขอให้บอกเลิกกันด้วยดี และกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้เอาแบบนี้ดีไหม ย้อนไปวันตกลงคบกัน เสือน้อยก็พูดทำนองนี้ไว้ จนกระทั่งเลิกเรียน มะปรางจึงได้โทรนัดเสือน้อยมาหาตามลำพัง และได้พูดเข้าประเด็นทันที นี่เสือน้อยยังจำได้ไหมวันที่เราตกลงเป็นแฟนกัน พอเห็นสาวสวยตรงหน้าเกริ่นมาแบบนี้ทำให้เขารู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดี ไม่ดีมากๆ แต่ก็ยังพยักหน้าต่อไป จำได้แม่นเลย คือว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ชอบเสือมากขนาดนั้น พอได้ลองคบกันแล้ว เออ เธอเว้นช่วงไว้ครู่หนึ่งก่อนพูดว่า ตอนนี้เรามีคนที่ชอบและรู้สึกดีกับเขามากกว่าเสือนะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงลำบากใจ เราพอจะเข้าใจ แต่ว่าตรงไหนที่ทำให้เราเสียคะแนนไปหรอ เขาอยากรู้เรื่องนี้จริงๆ เขาก็หมั่นไปเอาใจโทรไปแทบทุกวัน วันก่อนยังคุยกันปกติดีอยู่เลย ในใจของเธอก็ครุ่นคิดถึงเหตุผลต่างๆ นานา ที่มีส่วนสำคัญก็เป็นคำพูดจากคนพูด มันก็มีหลายเรื่องที่ในใจเธอได้ยินได้ฟัง อุ๊ย ดูแฟนเธอสิ ยืมเป็นมัสคอตหน้าโรงเรียนอีกแล้ว บางคนก็พูดว่า นี่มะปราง เราฝากเสือน้อยสั่งข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้หน่อยสิ ส่วนใหญ่จะแซวเรื่องแฟนของเธอเป็นลูกจ้างเด่นขายของ มันทำให้เธอรู้สึกอายจนต้องหาทางพูดเบี่ยงประเด็นเวลาที่มีคนมาคุยอะไรทำนองนี้กับเธอ ส่วนใหญ่เธอมักไประบายกับเพื่อนๆถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ ทว่าเธอไม่สามารถพูดกับเสือน้อยได้ เพราะไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาขนาดนั้น ตอนเด็กๆ เธอรู้ว่าเสือน้อยเป็นพวกหัวโจก แต่ก็คอยปกป้องผู้หญิงด้วยเอาชีวิตการชกกับรุ่นพี่เพื่อปกป้องยายลูกหมี จึงทำให้เธอรู้สึกดีกับเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อีกส่วนหนึ่งก็เพราะคนที่เข้ามาวิ่งในหัวใจของเธอคนใหม่ เขาดูตื่นเต้นเร้าใจ พูดจาดูดี หวานหู ถูกใจเธอเป็นอย่างมาก อังขวัญพี่เขายังเอาใจเก่งด้วย เธอรวบรวมความคิดก่อนจะตอบว่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกน่ะ เราก็อธิบายไม่ถูก แต่ตอนอยู่ใกล้กับพี่เขา เรารู้สึกมีความสุขมากๆ มะปรางสังเกตเห็นความผิดหวังผ่านสายตาของเสือน้อย ก็ได้ เราเข้าใจ แล้วเราเคยพูดไว้แล้วนี่ ถ้าเกิดมีคนใหม่ที่ถูกใจมากกว่าเรา ก็ขอให้บอกเลิกกันด้วยดี เสือน้อยทวนคำพูดที่พ่อเคยสอนไว้ ทว่าตอนที่พูดกับตอนที่ทำมันเป็นคนละเรื่องกันเลย พอเสือน้อยประสบพบเจอกับมันด้วยตัวเองจึงเข้าใจ ความรู้สึกหวมแหวงที่ก่อตัวขึ้นภายในจิตใจ ความผิดหวัง โศกเศร้า มีพวกอารมณ์ต่างๆ ประเดประดังเข้ามาในใจของเขาไม่หยุดหย่อน แต่ก็ลุกขึ้นยืนพูดกันอยู่หลายประโยค ก่อนที่จะโบกมือแยกย้ายกันไปอย่างเป็นทางการ พอเสือน้อยมองเห็นเธอจากไปพักหนึ่ง แต่ก็มองไปเห็นว่าเธอลืมสมุดไว้ ด้วยความเป็นห่วง จึงรีบวิ่งตามไป กลัวว่าเธอจะไม่มีการบ้านส่งหรือมีงานสำคัญอยู่ในสมุด แต่วิ่งตามไปได้ไม่นาน ก็พบเธอกำลังเดินอยู่กับรุ่นพี่คนนั้นที่เขาได้เจอเมื่อเช้า เสือน้อยกัดฟันเดินเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว ทั้งทั้งที่ใจไม่อยากไปเลยจริงๆ เขาจึงตะโกนไล่หลัง ทำให้ทั้งคู่หันมามอง มะปรางหันมามองเสือน้อย แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เห็นเพียงรอยยิ้มสาดสะท้อนออกมาเท่านั้น ก่อนมือข้างหนึ่งของเขาจะยื่นสมุดให้กับเธอ ขณะที่ยื่นให้ เขาพลางเหลือบตาไปเห็นมาลัยข้อมือที่ชายหนุ่มรุ่นพี่ถืออยู่ เขาคิดขึ้นในใจ อืม นั่นมันเราที่ให้มะปรางไปเมื่อเช้านี่หว่า สายตาของเขาหยุดที่มาลัยและก่อนหันไปมองมะปราง ด้วยสายตาเฉยเมย ปะปนไปด้วยสายตาลุ่มลึก ก่อนจะหมุนตัวจากไป เพราะเสือน้อยไม่รู้จะโกรธหรือขำตัวเองดี ถ้าขำก็ขำที่ดันมอบมาลัยข้อมือให้เธอเอาไปเลือกคู่เสี่ยงทาย ตัวเขาต้องการสื่อให้เห็นว่าเธอถูกเขาเลือก แต่เจ้ากรรมเธอก็ดันเอามาลัยข้อมือแทนใจไปให้รุ่นพี่คนนั้นเสียนี่ เขาคิดในใจ ส่งต่อกันเป็นไม้วุ่งผลัดเลยนะพวกเอง แบบนี้สินะ รจนาเลือกคู่ เขาขำในใจ ไอ้นั่นน่ะสังทอง ส่วนเขาคือเป็นตัวประกอบเท่านั้น เขาหัวเราะในใจ เพลงตัวประกอบพี่กวาง เอ บี Normal ก็ดังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คล้ายประชดชีวิตในวันนี้ของเขา วันนี้เขาไม่มีอารมณ์ทำอะไรแล้ว จึงกลับบ้านเร็วผิดปกติ ส่วนเรื่องราวที่พยายามขายมาทั้งวันอย่างรจนาเรื่องคู่ ก็กลายเป็นว่าสำเร็จเป็นไปตามเป้า แต่มันเป็นสำหรับคนอื่นนะ ไม่ใช่ตัวเอง พอถึงบ้านเสือน้อยก็ทำตัวไม่ถูก จึงได้เดินไปหาเจ้าทองสุก ก่อนไปนอนเปลในบ้านสวน เจ้าควายรู้งานจึงเดินไปคลอเคลียให้กำลังใจ เขาก็ลูบหัวมันลูบเขามันไปพลาง พอได้เวลาอาหารพี่นางก็ยกมาให้มันกิน ส่วนเขาก็ขึ้นบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ ที่ศาลาริมน้ำคีย์บอร์ดตัวหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะพร้อมหนังสือคีย์ เสือน้อยที่อารมณ์เปลี่ยวเหงา นั่งบรรเลงเพลงไปมา บางครั้งก็ร้องเพลงไปด้วย จนพ่อเดินมาเห็น จึงนั่งคุยกันเพราะอารมณ์ผิดปกติของลูกชายของเขานั้นดูไม่ยาก เป็นไงเรา มีอะไร ไหนเล่ามาให้ฟังสิ เสือน้อยก็ไม่มีอะไรปิดบัง และมีคำถามในใจที่ต้องการถามพ่ออยู่จึงเล่าเรื่องออกไปจนหมดเปลือก พ่อผันได้ฟังก็ยิ้มยิ้ม น่าสนใจ รจนาเลือกคู่หรือ เขาอาจเก็บเป็นแรงบันดาลใจไว้วาดภาพได้ จากนั้นพ่อก็พูดถึงเรื่องที่เสือน้อยสงสัยเรื่อง ถ้าไปไม่รอดก็ยังแยกย้ายกันไปด้วยดี พ่อผันบรรยายว่ากับความรักแค่มหนึ่งมันก็แค่นี้เอง มันเปรียบเหมือนต้นกล้าที่ยังต้องผ่านการรดน้ำ ดูแลไล่แมลง ต้องผ่านลมผ่านฝนอีกมากกว่าจะเจริญเติบโต ยังต้องเจออีกมากเสือน้อยเอ้ย นี่คือประสบการณ์ของพ่อผันในตอนเรียน
แต่อย่างน้อยเลิกกันไปก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ไม่ต้องเกลียดกัน ตอนเจอหน้าก็จะไม่รู้สึกผิด ต้องหาทางหลบหน้าให้มันเหนื่อย สามารถยิ้มให้กันไม่ยามพบหน้า อย่างน้อยเองก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร ซึ่งเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่เขาตั้งใจถ่ายทอดให้ลูกอย่างค่อยเป็นค่อยไป เองน่ะยังอ่อนเยาว์นักเรื่องประสบการณ์ด้านความรักจำต้องเตรียมใจให้ดี ในมุมมองของผู้ใหญ่ ความรักในวัยเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่ มันก็เท่านี้เอง มันก็แค่ความรักประเดี๋ยวประดาว เป็นความรักแบบฉาบฉวย อยู่ได้ไม่นาน คิดหรือว่าจะรักกันไปตราบชั่วฟ้าดินสลาย ถือว่ามันเป็นแค่เพียงประสบการณ์ที่ต้องพบเจอในชีวิต เขาถึงนิยามมันว่า puppy love หรือความรักแบบเด็กๆ พอได้เจอใครดีกว่าถูกใจกว่าก็ไปไง ส่วนเรื่องที่ว่ามะปรางเอามาลัยข้อมือของเองไปให้คนอื่นนั้น จะว่าผิดไหม มันก็ผิด แต่ด้วยอายุเท่านี้เอง เธออาจจะแค่ลืมลึกในส่วนนี้ไปก็เท่านั้น ลืมใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นที่มีให้ ประเดี๋ยวเองก็เจอคนที่ชอบคนใหม่เองละนะ พ่อตบไหล่ให้กำลังใจ อย่าไปคิดมากเลย มามาเดี๋ยวพ่อร้องเพลงปลอบ
ก่อนจะลุกขึ้นไปหยิบกีตาร์โปร่งตัวโปรดมานั่งข้างลูกชาย กีตาร์ตัวนี้มีลายเซ็นของพี่ป้อมอัศนีกับพี่โต๊ะวสันต์อยู่ครบ พ่อยิ้มอ่อนโยนพร้อมถามขึ้นว่า เอายัง เสือน้อยถาม เพลงอะไรละพ่อ
อารมณ์แบบนี้มันก็ต้องเพลงเธอปันใจสิวะ
พ่อพูดพลางดีดกีตาร์ตั้งสายอยู่ครู่หนึ่ง เสือน้อยยิ้มเจือน พี่ป้อมอีกแล้วเหรอ เขาเหลือบไปมองปิกกีตาร์หลากสี ที่ห้อยอยู่บนคอมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่วันเกิดฉลองครบหนึ่งขวบปี มันก็อยู่ติดตัวเขามาโดนตลอด จนเขาจึงเรียกมันว่าหลวงพ่อปิ๊ก หลังจากนั้นพ่อพันธุ์ก็เริ่มเกากีตาร์ร้องเพลงนำ หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราว ส่วนเสือน้อยก็เล่นคีย์บอร์ดเสริม มาถึงท่อนฮุก ก็ตะโกนร้องประสานเสียงกันดังลั่นที่ศาลาริมน้ำ ถ้าจะมาไม่มาถึงใจ ก็กลับไปเสียดีกว่า ทำเอาเด็กหนุ่มลืมความทุกข์ความเศร้า เพราะว่าได้ระบายมันออกไปกับเสียงเพลง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของเสือน้อยในตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ทันทีที่ลงครับ และถ้าชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ให้เพื่อนๆของคุณสำหรับตอนต่อไปสามารถคลิกที่วิดีโอที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ